จากเมื่อวานนี้เองนะคะที่น้อง LISA ได้ฉลองผู้ติดตามทาง IG เนี่ยครบ 43 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางช่อง YouTube BLACKPINK ก็ไม่น้อยหน้านะคะทุกคน เพราะว่ายอดผู้ติดตามเนี่ยได้ขึ้นเอาขึ้นเอา แล้วก็ปัจจุบันยอดผู้ติดตามทางช่อง YouTube BLACKPINK ก็มีมากถึง 54 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้ อันนี้ดีใจกับสาวๆด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี้เองค่ะ ในช่อง YouTube BLACKPINK สาวๆได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะคะ เกี่ยวกับ live stream คอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรก ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ พร้อมบอกความรู้สึกนะคะถึงแฟนๆที่ได้จัดคอนเสิร์ตออนไลน์ของพวกเธอครั้งแรก แล้วก็มีการพูดคุยการเตรียมงานเบื้องต้นนะคะ ให้พอหอมปากหอมคอ แล้วก็ให้แฟนๆเนี่ยได้หายคิดถึงกันไปสักเล็กน้อยแล้ว แล้วก็ต้องบอกเลยค่ะว่าไลฟ์ครั้งนี้สาวๆน่ารักมากๆเลยนะคะ น่ารักกันทุกคนเลย เพราะมาในบรรยากาศสบายๆ พูดคุยแบบเป็นกันเองนะ แบบไม่ต้องมีพิธีกรหรือพิธีรีตองอะไรให้มากความ และลุคนี้นะคะของน้อง LISA ก็น่ารักมากๆ น้องมาในลุคผมยาวหน้าม้าซีทูนะคะ แล้วก็ติดโบสีดำ ดูแล้วลูกคุณหนูฝุดๆ อีกทั้งน้องนะคะยังชอบทำหน้าทะเลนแล้วก็แสดงสีหน้าท่าทางต่างๆ ออกมาได้อย่างตลก แล้วก็น่าเอ็นดูอย่างสุดๆไปเลย ใดๆก็คือสามสาวที่เหลือก็ไม่น้อยหน้านะคะ เพราะบอกตามตรงเลยว่าทั้งหัวเราะขำอมยิ้มสนุกสนานกันไปยกใหญ่ พร้อมกับสาวๆได้เฉลยด้วยนะคะ ถึงที่มาคลิปก่อนหน้านี้ที่เหมือนหนังสายลับในคลิป The Invitation ว่าสาวๆเนี่ยได้รับเชิญจากทาง YouTube ในการจัด live stream คอนเสิร์ตและทาง YouTube เองเนี่ยก็ได้ส่งโล่สีดำชมพู ซึ่งสวยมากๆมาให้สี่สาวทั้ง 4 คนด้วยล่ะค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่จะได้มีคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกและทุกคนก็สามารถรับชมพร้อมกันได้ทั่วโลกเลยในวันที่ 27 ธันวาคมนี้ค่ะ